3 -2 -1 9 9 4 ตอบ
22
สวัสดีครับ ผมครูเต๋า เอกนกรพลบวรเดชกุล ผู้ประกอบการสาขามุกดาหาร วันนี้ผมมาอบรม หลักสูตร Smart Brain นะครับ เพื่อนำไปสอนให้กับน้องๆที่มุกดาหาร หลักสูตร Smart Brain เป็นหลักสูตรที่ใช้พัฒนาสมอง เพื่อฝึกสมาธิให้น้องๆมีความพร้อมในการเรียนรู้วิชาต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ส่วนการคิดเลขได้เร็วนั้น เป็นเพียงผลพลอยได้ที่เกิดขึ้นจากการกระตุ้นของเซลล์สมอง เนื่องจากการฝึกฝนจนชำนาญ พร้อมนะครับ 3 ครับ
เพิ่ม3
-2 ครับ
ลบ2
เพิ่ม 8 ครับ
เพิ่ม8
ได้เท่าไหร่ครับ
9ครับ
เก่งมากครับลูก สมาร์ทเบรนมุกดาหาร ได้ทำการประชาสัมพันธ์ โดยมีรถขยายเสียง มีป้ายติดตามทางตามท้องถนนนะครับ และมีโบรชัวร์แจกอยู่ตามหน้าโรงเรียนต่างๆ ทำให้ได้ผลตอบรับค่อนข้างดี ผู้ปกครองและนักเรียนสนใจค่อนข้างมากนะครับ มีน้องๆมาเรียนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ น้องๆที่เรียนไปแล้ว สามารถ สร้างศักยภาพให้กับตัวเองได้มากขึ้น มีผลการเรียนที่ดีขึ้นนะครับ หลังจากที่น้องๆได้เรียนหลักสูตร Smart Brain จิตตคณิตแล้ว จะทำให้น้องๆ นอกจากจะคิดเลขได้เร็วแล้ว น้องยังสามารถมีขบวนการคิด มีสมาธิจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เรียนได้เป็นเวลานานๆ ทำให้น้องสามารถเรียนวิชาอะไรก็ได้ ได้เป็นเวลานานๆ และมีประสิทธิภาพมากขึ้น สมาร์ทเบรนจิตตคณิตคือคำตอบของการเรียนรู้ สมาร์ทเบรนมุกดาหาร ตั้งอยู่ที่ตลาดดานัง ใกล้ๆกับโรงแรมพลอยพาเลสนะครับ ตรงข้ามร้านกิฟฟรีน ชื่อโรงเรียนว่า Genius Academy ปีนี้นะครับ ในวันที่ 13 สิงหาคมที่จะมาถึงนี้นะครับ มีการแข่งขันชิงถ้วยพระราชทาน ที่พัทยานะครับ ขอเชิญชวนพี่น้องสมาร์ทเบรน ทั้งในและต่างประเทศ ร่วมสนุกในการแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานในครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ